ได้ประมาณนี้แหละเดี๋ยวยกะสิเก็บเม็ดแล้วก็ไปหาต่อ,อพอสังเแหพี่น้องเอ้ยงามงามบังดูมีแต่ย่นอ่อนอเต็มไปหมดเลยแต่ว่ากองกองมันไปบิทโทน้องทผู้ก็มีสบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสบายดีตอนสายๆพี่น้องเอ้ยมื่อนี้ก็เฮาป้าเฮาดงคือเก้าทุกคนมากับสาวพรคือเก้าไม่ได้มาหาหนอมันเดียวแต่เหิงมาตั้งแต่ปีแล้วนี่ทุกคนเอ้ยสักมาอีปีนี้ มาหาโนไม้ไาพี่น้องเอ้ยมาหาเอือเริ่มขึ้นสูงแล้วก็เขาก็หาอยู่ทุกคนเพื่อก็เริ่มเกี่ยเข้าแล้วแล้วเขาก็เริ่มหามื่อนี้มาหากะมาหาเลาะเบื่ทุกคนได้ว่าสิได้หรือบ่อันนี้กระป้ามันกระลายอยู่ด้ทุกคนป้ามันลายป้ามันหญ่อยู่เดี๋ยสิหาเลาะมันก็ทุกคนเอ้ยว่าสิได้ซําเบรมืนอนี้มาก่อนแรกก็เห็นแล้วทุกคนเอ้ยโด่งกระบไิได้เยอะไปเลยมันเป็นแ,นแนหนงแนวมีหย่นะ่ะเขาหอยหำไมฮักเขาอยู่เขาก็หาอยู่มันเริ่มขึ้นสูงแล้วนี่ตัวนี้กะมันเริ่มสูงแล้วทุกคนเอ้ยหาาเเลอตั มันเป็นตะเอาเป็นตะแกงบรรยากาศทรงนี้กะหาวป่ากับเป็นตะหาวยุบันบีฮอนเย็นบรรยากาศเย็นดีนี่ก็พม่มันมีแต่เป็นแหนเงพี่น้องอม,มีแต่เป็นแงนงแบบนี้แหละมันขึ้นสูงเป็นแหนนแล้วโดกมันม่ได้มี่เลยยานม่นะฟ้าหมดนะ โซนนี้กนินเก่งเราไม้ดุเนี่ยเดี๋ยวจนได้มันโหยแต่แต่มาก,ก็บีท่านได้กินตอกกินต้มหาแต่เมื่อแกงมาเลาะเบิงมันนี้มันสิได้เสมอโซ <c oughs> งนี้หาหน่อไม้กระแน,นมุูมแนมเทิร์นทุกคนเอ้ยมันขึ้นขึ้นสูงขึ้นยอด <c oughs> ขอหมด หมดกลายเลยนี่มาบ้วงมานี่มันเริศ n ยาวแล้วกลองหลังก็ไม่เยอะแจงไปเลยพอดีแกงทุกคนเอาอ่ะแกงส์คุณสูงมาแล้วจุดเจ้าเอยพี่โ <c oughs> <c oughs> อ้เออ นี่กระยุก ajo ยมันละใคก็ทุกคนเลนี่ไดย์สี่ห้าอันยูมุงนี่เห็นยูแถวนี้กะแต่ว่าขึ้นสูงละ บองมันก็เอามาไว้ต้มทุคนเออกูอย่าซนมึงเฮ็ดบ่องขลามายันมึงมีวางกูเฮ็ดมื้อนี้มีสุกตเตะตเตนึงก่อนซะเออกูเฮ็ดตอนนั้นน่ะอ้องก็บ่มีเนาะยุงก็ยุง ทางหน้าทุกคนเอ้นบนี้เห็นกะเอโรบีเอาล่ะสิไดายกขากหายอยู่ที่น้องเอ้ยก็ๆเนี่ยเอาเสียมาคุกกับผู้แดงอึ๊บอึ๊บอึ๊บเขาก็หาอยู่หน่องไหมกะ วันวันล้มอันนี้เขาเอาแล้วล้มคนสูงนะแต่ก็พาะเห็นอยู่พี่น้องเอ้ยขามมาพี่สไลด์ทละลักขามทุวก,วกค,คนแล้วเขคิดว่าคนขามไเลยรอแป๊บนะพีป้าเออเออโวยน้ำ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 เออปวดหัวหกเนอะ ของไม้กันได้เวลาไปเลยโอ้โอ้โอลอไปบอนคุณก่อนลอไปบอนมาคกกุณขึ้นเป็นไม้ไมั่เห็นต่บ่อยเขาบอนเขาฮักบอน,นเขาเอา ก็บผีหูจังแนวสิหากินทุกคนเอ้ยเกี่ยวข้าวแล้วอีพ่อพาเข้าป่าพอเกี่ยวข้าวแล้วคนละพาเข้าไปดินป่าทุกคนนี่หลงนี่ทรงนี้หน่อไม้ขึ้นสูงแนม่ลุ้มนมเทึง ып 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 กังกระดิ่งก็โตอยู่ได้พี่น้อยสักกระดงดหนึ่งมากกอน,นี่นี่ก็เห็นอยู่ได้พี่น้อยนี่ดงมีใยม,มันเยอะคนสูงมาแล้วโซลายกระไดเดี๋ยวมาลวนละ สงนี่ก็เห็นกินน้ำไม้น้ำมันดุเน่แต่ก็หายะได้ละบ,บุงุูมาหากะน้ำไม้กระบ,บุดงบุงบงป้าจะฟ้าเบอเดียวมาน้ำไม้น้ำมันกกะมาหาวิมันเคยทุกคนมาหาพี่มนันก,กระปุกนี่งานฮะ คืะเสด็จนี้เลยซคะโยคะพลระหูมันเป็นแนวนี้ ก็เขาอ๋อไม่ธรรมดาใยแถวเองเลยทุกคนมาเจอหน่อไม่ก่อนนี่คือแบบเห็นดีเลยเนอะนี่ มันข kind of ึ้นสูงแล้วก็นี่องอมอร์น้อยใหญ่กับมงเม็กเท่าเดียวมันเยอะแหนวอมันละ มันหลายแหง My hand. ง่าเขาเอานะเพราะเขากอโหอนี้ผู้ขเขาเอาก็อเอาแต่งดหง่ๆ ีมูต้มหมูต้มกักบกระป๋นปลาปนเค็ดพี่น้องเลยอ,อ้าวได้แต่ทำแหน่งมันทุกคนแต่ก็มีห้อยเขาหักอาอยุ เขาก็ะหาวะน้ำยูนี่เด็ดหลายเตอิอประจ้าสิมาซ้อมเน่อไหมยูก็อยัางคือหลายใช่ปะซ้อมแล้วก็ไปหาไม่ แล้วกลไปหาใหม่ tak kira rasa ni. Sorang pasang ไปเลยกินหอดผัวตีงมัะขาขอไปในอีกดอกนึงไปหาเงินก้อน่อสิหาเงินมาแตง

ประมาณนี้แหละเลิกการสกีบี้แล้วก็ไปหาต่อดีได้เตียมทรงฉันเล ว่าเขาก็หาคือเดียวก็ยังดีอยู่มาหาก็ยังได้อยู่เรื่องเปรโรหาโตอก็มาละได้กันเลยสังเกตพี่น้องเอ้งามงามบังดูมีแต่ยอดอ่อนเต็มไปหมดเลยแต่ว่ากองกองมันไปบิทูทน้งผู้ก,กมีเอาเมื่อกี้กับโซมาขามน้่นทุกคนเอาเมื่อไวส้สแกงมาไหม้น้่เพราะว่ามันไก่บนเอากับไก่ยู่ที่ขั้นไปเอาน้องเวลา แกงฮันแกงนี <át> ่เอามอไว้ก็ดีเวลาจะแกงล้วก็แกงเลยเลยขาเมนอาเมน้าเมนกูไหมกูแช่แล้วอาเมนกูไหมเนื้อนั้นอะไรเอาแบบนี้แหละยากะจัดในทีมชุดชมผู้ไม่แช่เนืนั้นเลชมพูก็อยาเอาสีเลียก็พอ ี่ฉันชอบฉันชอบสีนี้ก็เป็นสายไม่คว้าต่างหากเห็นเรามาหลายแล้วก็เอาหลายเลยกินทันเด็ดโอ้ยลายแห้งพี่น้องเอเดียเเบิรงสวยมากๆค่ะเต็มไปผู้มีแต่พัะสงเณหน้าเพราะว่าเพิ่นไม่ได้เห็นหน้าเด้ปีนี้นะ ไม่ได้เห็นเธอเข้าลายไม่ได้เห็นหน้าพะสงเณก็เลยอ่อลายนะเดี๋ยวพี่ก็เตียมมาเลยพะสงเณหน้าน่ะพี่น้องเมื่อกี้นั้นเห็นงูทุกคนเอ้ยโตบักใหญ่เห็นงูใหญ่อันงูคือซีเมนต์งูสิงหน้าโตดำใหญ่แห้งลอยไปตรงหน้านี่จะได้เพื่อเอาผ้าพันเจ้ากี้เอาแล้อเลิกไปป้าไปว่ายหนึ่งผ้างามดิสงเณนะมึงดู พเพลาะก็มีนะจ๊ะทุกคนฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบันนี้ก็เมื่อพ้อกันอยู่เฮิร์นเพื่ออะทุกคนเอ้ยเมื่อซ้อมนอกนอกไม้ทุกคนมาวอดเฮิร์นแล้วพี่น้องนี่พัดสะเกะของห,าหาง่าเลยมองดูพัดสะเกะหน่าเดี๋ยวอ่อมาก่ร์เซิร์ถุงไว้พี่น้องเอ้ยกินกับอันกินกับอันส้มมะขามหน,นำ สางเลยทุกคนงามแพีงเอาพวกละลายนึงเอาหน่อยเดียวนุงมาไว้เตอร์แกงแล้วก็ไปลากเขามามาหานทุกคนมาเขาเคยมาโคล้วเอากระเทือกเขาแบบมันไก่กลางหน้าอยู่ที่งอเอาไปเอาเวลาจะกินมือ่อแรงนะพี่น้องได้ประมาณนี้แหละพัสสเกนาที่นะทุกคนตัวน,นี้กะหน่อไม้กะ เอ้ยสิ่วยก่งนำแล้วก็สิแบบงต้มทุกคนนี่ได้ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยแันนี้ค่อยก็สิไปหากิีส้มพี่น้องเอ้ยเป็นีส้มน้ำสาวพอไหลไปเละ